สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับวันนี้ครับเราก็กลับมาพบกับผมดิวอีกเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้สถานที่แปลกตานิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะเราอยู่ในโกดังนะครับย่านบางกะปินะครับผมซึ่งเราก็มาร่วมงานกับมนตรีสตูดิโอนะครับผมก็ตอนนี้ครับเราไม่ได้มา paint ทุกคนเรานี่เราถือว่า advance เข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะหรือว่าจริงๆเราไม่ค่อยเห็นงานประเภทนี้เนอะซึ่งวันนี้เราจะมาพ่นงานปั้นกันนะครับผมทีมงานของ เอ ดับเบิลยู เนี่ยได้พ่นสีเป็นงานดอกไม้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยลำดับขั้นตอนการทำนะเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็นวิธีการทำงานประเภทนี้สำหรับทีมสักเท่าไหร่เราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันยังเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมครับซึ่งแบบสำเร็จรูปแล้วนะก็จะประมาณนี้นี่ขึ้นมาตึ๊ดๆๆหลายสีมากทุกคนแล้วก็มาเป็นงานกั้นนะมันก็ต้องใช้โต้ใช้เทปอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำงานกันเลยครับไป ทุกคนครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดนิดหนึ่งนะฮะขออนุญาตเป็นชุดลุยงานนะครับผมจะแนะนำอุปกรณ์ก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆอย่างที่ทุกคนรู้ครับเวลาพ่นก็ต้องใช้กาพ่นนี่นี่นะฮะแล้วก็มีฝาปิดนะเขาเรียกว่ากาพ่นข้างเพราะมันอยู่ด้านข้างสีนี้ก็ตามแบบเลยฮะก็แบบที่ขึ้นมาเขาก็จะปริ้นมาให้ทุบตามนี้ตึ๊ดๆๆๆแล้วก็จะมีแต่ละสีใช้อะไรนะฮะแล้วก็มีแบบ ทรี ดี นี่พี่เขาก็ปริ้นมาให้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆพ่นไปทีละสีนะมันเยอะนะทุกคนมันยากด้วยเราก็เลยผสมสีขาวไว้ก่อนที่เราจะทำสีขาวตอนแรกเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะด้านหลังก็คือตอนแรกอะงาน sculpture ส่วนใหญ่ที่เป็นไฟเบอร์กลาสหรือว่างานอะไรพวกนี้พื้นมันจะเป็นสีเทามาก่อนนะเราต้องพ่นตัวรองพื้นสีขาวนะเพื่อที่จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะผมก็จะเอาตัวสีขาวนะฮะที่เป็นสีอุตสาหกรรมนี่ผสมกับตัวทินเนอร์นะฮะอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะเพื่อให้มีความเหลวนะฮะอย่าหนืดนะฮะเพราะว่าถ้าหนืดเวลาคุณพ่นก็จะเป็นแบบก้อนแล้วก็ตัวปั๊มลมครับไป อุ้ย test ด้วยการ ใส่มันลงไปกรอกเข้าไป แล้วเวลาใช้ปิดฝานะเพื่อให้แรงดันมันอัดเข้าไปผ่านตัวสายแรงดันลมนะครับนี่ก็จะเราก็จะฉีดคร่าวๆอ่าโอเคแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปพ่นสีขาวมันจะมีช่วงที่ยังกลบสีพื้นได้ไม่เนียนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปตามไปดูวิธีการพ่นคร่าวๆกันเลย อ่าทุกคนครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนิดหน่อยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้ผมจะยืนอยู่ด้านบนนะเราจะให้ดูแบบบรรยากาศด้านบนของงานด้วยก็ด้วยความที่มันเป็นงานปั้นสามมิตินะฮะตัวดอกไม้ที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างจะมีแง่งกิ่งก้านใบอะไรของมันแล้วแต่นะครับผมมันทำให้การที่เราจะต้องเอานั่งร้านหนึ่งตัวเนี่ยขนานไปเรื่อยๆไงมันยากเราจะต้องต่อแล้วก็สอนนู่นสอนนี่เท่าที่ทำได้นะวันนี้เราก็เลยให้ทางทีมงานเนี่ยพยายามร่างให้ได้มากที่สุด ไอ้พูดตรงๆว่ายากลำบาก <laughs> เดี๋ยวจะพ่นตัวสีนะตามแบบนี้ทุกคนที่เราได้มานะโอ้ยกลับหัว <laughs> ที่เราได้มาเดี๋ยวเราจะพ่นพวกสีเหลืองสีอะไรก่อนนะเดี๋ยวไปดูกันตอนอีกทีหนึ่งตอนที่เราเริ่มลงสีจริงของงาน ไปกันเลย เดี๋ยวก็จะให้ริมน้องริมพ่นสีฟ้านะหลังจากที่นี่เราพ่นสีเหลืองไปแล้วก็เนี่ยนี่ก็ค่อยๆพ่น สีมันจะค่อนข้างแห้งเร็วนะครับเนื่องจากว่ามันมีความละเอียดค่อนข้าง มากประมาณสิบห้านาทีนี้ก็จะลงเพิ่มได้แต่ต้องดูนะว่าถ้าฉ่ำไปก็อาจจะรอประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยๆไม่ต้องรีบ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  เพราะวันนี้จบวันแล้วเราก็จะได้แค่ <laughs> งานกับร่างไปเกือบหมดแล้วแต่ทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องสีที่มันค่อนข้างเป็นเม็ดเป็นสากอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องขัดเพื่อลองผิวใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาพ่นทับอีกทีหนึ่งโดยใช้ทินเนอร์อีกตัวหนึ่งงานก็จะได้ดูเป็น step ที่ดีขึ้นเนื่องจากอากาศมีผลเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตอีกทีสองวันหรืองานคืบหน้ากว่านี้ครับเจอกันหน้าตาดูลำบากปะ
ได้อยู่แสงดีแสงดี
แม่ครับ ผมพยายามจะทำทุกอย่าง มันต้องสู้ชีวิตทุกคน และนั่นแหละครับผมก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่วันที่สามนะฮะน้ำตาไหล <laughs> วันที่สามแล้วแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าเราเนี่ยใช้พวกหนังสือพิมพ์หรือว่าถุงดำเนี่ยเพื่อ protect นะในส่วนที่เราไม่ต้องการให้สีเนี่ยมันพ่นแล้วไปโดนนะครับก็คือไล่ protect จากด้านบนนะเพราะเราทำจากด้านบนลงมาด้านล่างนะทุกคนว่าพ่นสีเนี่ยสีมันจะลงด้านล่างละอองเราก็เลยต้องคุมนะและตอนนี้เราก็อยู่กับกลีบดอกอันหนึ่งที่เป็นดอกตูมนะทางด้านขวามือตามแบบนะครับผมเป็นดอกสีน้ำเงินนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วมีจุดสีฟ้าแต่วิธีการทำคร่าวๆเนี่ยมันต้องพ่นสีฟ้าก่อนนะทุกคนตามที่พี่เขาแนะนำนะจะพ่นสีฟ้าเพื่อที่เวลาสีฟ้าแห้งเนี่ยเราจะเอาตัวสติ๊กเกอร์วงกลมอะไรเงี้ยไปแปะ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 แล้วเราค่อยพ่นสีน้ำเงินทับเวลาเราดึงสติ๊กเกอร์ออกก็จะกลายเป็นสีฟ้าแล้วก็จะได้ตามแบบนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราจะมา protect ตรงกลางเอานิโต้มาพ่อหนุ่ม อ่าตอนนี้เราก็เราจะติดนิโต้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไปติดควบคู่มันเลยอ่ะบางทีมันจะไม่แน่นแต่ทีนี้ก็คือถ้า protect ตรงกลางนะฮะทุกคนจะเหลือ space ตรงนี้นะแต่ต้องมั่นใจนะครับว่าขอบพวกนี้มันชิดดีนะเพราะว่าสีค่อนข้างละเอียดนะฮะเวลาเราเปลี่ยนเป็นวิธีการพ่นที่ไม่ใช่ paint นะทุกคน ถ้าทุกคนเคยเห็นงานที่เราสู้ชีวิตมาตลอดนะเราจะบอกว่างานนี้สู้กว่า <laughs> จริงๆจะอัปเดตให้แรงเป็นอันดับหนึ่งไปเลยแต่ว่ากลัวปลายปีมันจะมียากกว่านี้อีกอยู่ที่นี่เปลืองออกซิเจนนะถอนหายใจบ่อยทุกคนเรียบร้อยแล้วเราป้องกันสีขาวของเราได้คิดว่านะคิดว่าดีระดับหนึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะพ่นสีฟ้ากันนะทุกคนตอนนี้เราก็ protect ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก่อนเราจะเลิกงานนะครับเราจะพ่นสีฟ้าไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำลายมันวันหน้าเพราะมันต้องรอแห้ง จบแค่นี้ครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีนะฮะทุกคนลาไปกันนะครับภาพโดราเอมาดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะเพราะเราหยุดทำงานไปวันหนึ่งนะครับเนื่องจากเขาหยุดกันนะครับผมแต่ก็ตอนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ใหม่ก็คืองานอะไรพวกนี้มันจะต้องค่อนข้างมั่นใจในตั้งแต่ร่างแบบแล้วว่ามันมันมันชัวร์นะทุกคนก็คือโอ้โหติดอ่างเลยตอนนี้ก็คือ เราเนี่ยต้องมานั่งกลบสีใหม่ครับทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่ามันผิดจากแบบนะอันนี้เราอาจจะแบบผิดพลาดกันเล็กน้อยนะร่างสเกลแล้วมันมีเกิดการผิดพลาดเนี่ยเส้นไม่ชนกับตามแบบที่ขึ้นนะฮะลบใหม่ฮะแล้วเวลาลบก็คือเราต้องทำหน้าผิวนะให้มันเสมอกันนะเท่ากับว่าเราทำมาสามวันผิว <laughs> ก็ เหมือนกลับมากึ่งเริ่มต้นใหม่ฮะแต่ไม่เป็นไรฮะได้ประสบการณ์ไม่อยากลบ <laughs> ไม่อยากลบเลย ต้องทำใจ นอกจากทำใจแล้วก็ต้องทำไป ลบไปแล้ว สีก็หายไปแล้วครับ ไม่มีอะไรดี สอง ประกาศแล้วนะมีเรื่องแน่นอน เอ ดับเบิลยู มาเยือน ก็วันนี้พูดไปแค่ตอนต้นนะฮะแล้วก็มาเจออีกทีจบวันเลยก็เพราะว่าเราพยายามเร่งงาน <laughs> วันนี้ก็ได้ทีมงานมาช่วยเป็นน้องสองกับน้องเฟย์นะฮะก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะทุกคนก็อยากให้แบบเห็นงานนะแต่ก็เดี๋ยวรออัปเดตงานที่มันใกล้เสร็จมากกว่านี้ก่อนเพราะจริงๆเราทำไปแล้วแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดก็วันนี้ก็จบกันไปด้วยการเก็บของเตรียมกลับบ้านครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน มาครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับซึ่งครบเจ็ดวันที่เราเริ่มทำงาน paint ของงานประติมากรรมดอกไม้นี้นะครับผมตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะทำดอกไม้ดอกเล็กครับผมเราก็เลยจะทำสีนี่สีฟ้าอาจจะลงดอกเล็กนะครับวันนี้จะพยายามลงดอกเล็กให้ได้แล้วก็ลงก้านลงอะไรพวกอะไรพวกนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้คือวันที่ สิบสี่ ของการทำงานของพี่ดิวค่ะ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ของผมครับขอบคุณมากครับทุกคน
เพราะว่าเราห่างหายไปนานหลายวันใช่ไหมไม่เจอหลายวันนี้ก็กลับมา
ไม่ได้อัปเดต
เห็นป่ะดอกมันเต็มแล้วนะ
ใช่
มองไกลๆมันดูภาพรวมดูโอเค แต่ว่าอยากดูใกล้ๆ
ภาพรวมงานดูโอเคภาพรวมคนทำไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคจริงๆ
คนเรามานอนมานานอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราเหลือเวลาอีกไม่มาก เดี๋ยวเราทำงานกันต่อเลย หน้าที่เราที่มาก็คือติดเทปอย่างเดียว ติดแกะติดแกะติดแกะ ไม่เหนื่อยเลย สบายมาก โอเคมากค่ะทุกคน นี่ขนาดมาช่วยไม่กี่วันเองนะ สบายมาก จะร้องไห้แล้วเสร็จสักทีเถอะ
ลิตรเท่าไหร่อ่ะ
หืม
เปล่าเพลงไง ลิตรเท่าไหร่อ่ะแดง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  โอเค
แล้วตอนนี้นะครับพี่ดิวก็กำลังจะพ่นสีชมพู ตอนนั้นแหละที่เห็นอะ
โหเธอหวานเจี๊ยบ
ก็ไล่พ่นซอกนะคะที่เมื่อกี้น้องเฟย์กับสองได้กันไว้ไม่รู้แพทย์หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีนึงนะคะแต่ว่าพยายามเต็มที่แล้วค่ะโอ้โหสุดยอด อุ้ยตายแล้วเขียนชื่อแล้วให้ทุกคนดูกัน
ว่า
ทรหดแค่ไหนก็จะมี keyword ว่ายิ่งอยู่ยิ่งลำบากลำบน
ยิ่งอยู่ยิ่งลำบากลำบน
ยิ่งอยู่ยิ่งลำบากลำบน
มันต้องผ่านไปให้ได้ทุกคนช่วยด้วย
เดี๋ยว น่าจะเครียดที่ผ่านมา
ดีแล้วไม่เครียดมาหลายวันแล้วไม่เป็นไรให้มัน
อย่างน้อยมาช่วยให้เครียดกว่าเดิมค่ะไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลย
คลายบ้างไม่เป็นไร ไล่ระดับความเข้ม เพื่ออะไร ได้เนี่ย
โอ้ perfect
มันจะแหงนหน้าดิกลัวมันจะแหงนหน้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังมันไม่แข็งแรง โค้งขวานิดนึง
อ๋อ
บอกไว้ก่อนดึงมันขึ้นมาแล้วก็ค่อยเฉือนเดี๋ยวโดนพอขีดโดนงานแล้วมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือเส้นตรงเส้นมันจะตรง
แล้วคือได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ แฮ่เป็นไงใช้หางตัดซะแล้ว เส้นนี้เล็กเล็กกว่าเส้นนี้เอาเส้นประมาณนี้ไม้บรรทัดวัดเลยไม้บรรทัดวัดปุ๊บแล้วก็ ติดติดล่างติดล่างติดกลางติดติดล่างติดกลางติดบน
แววตาสิ้นหวังมากค่ะ
ตามสายตา คืออย่างน้อยให้มันดู smooth
เอา
นี่ไง ติดนี่ ไอ้สองนักเหยียบไฟ ไอ้สองนักเหยียบไฟ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
เหยียบให้ดับเหยียบให้ติดก็ทำได้หมดแหละค่ะ
อืมโตโตรถเป็นไร ครับก็นี่ก็คือผลงานที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานประติมากรรมดอกไม้นะครับที่ทีมงาน เอ ดับเบิลยู นะครับเข้ามา paint กันนะครับผมก็อยากจะบอกว่าใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะครับทุกคนกินพลังงานมากแล้วก็เหนื่อยมากล้ามากแต่ก็ทำงานจนเสร็จจนได้ ตอนนี้เป็นงานที่ทีมพี่เขาเคลือบเป็นแบบจบ finishing เป็นงานด้านนะครับผมนะอาจจะมีเคลือบต่ออะไรอย่างนี้วันนี้ครับก็อาจจะต้องลากันไปแล้วครับอย่าลืมนะครับผมก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพจ AW Artwall แล้วก็ทีมงานของพวกเรานะครับรวมถึงช่อง YouTube ที่ทำด้วยนะครับผมครั้งหน้าครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนครับก็เจอกันวันนี้ผมดิวและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เหนื่อย งานลำบากใช้คนลำบากชีวิตก็จะลำบากแต่เราสู้แต่เรามันก็สู้ชีวิตซะด้วย <laughs> ชีวิตก็เลย ว้าวุ่นเลย
เหนื่อย ออกกำลังกายไง
เพื่อนๆเคยเห็นลิงแบบนี้ไหมครับผมว่ามันไม่โอเค มาตามวิธีนี้กันเลยครับ
โอ้โห เจ็บนะน่ะเล็บกู
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวไม่เลือดออกไม่เป็นไรแค่แบบเนี้ยจังอะ